อ่าสวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้มาพบกับปั่นไปดิสล็อตกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะ ตอสจะมาเล่นเกมไวบาเนโตนะครับผมเรามาดูกันนะวันนี้ทุนที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะว่าไม่จะแตกให้เราไหม เจ็ดร้อยยี่พอแล้วนะฮะ กดเทโบไปเลยนะครับ แล้วทีนี้ผมจะมาแนะนำการจ่ายของมันนะผมว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ อันนี้คือ scatter รูปหัวกะโหลกนะครับผมของไวบาเนโตมีแค่สามตัวนะฮะเข้ามาสามตัวได้ free spin นะครับผมอ่าแล้วก็มา เอ่อ Y ตัว Y แล้วตัวนี้ก็แพงแพงอ่ะก็แพงไล่ไล่ไล่ต่ำลงมาเออสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะผมก็อธิบายให้ฟังนะครับผม อ่าเห็นไหมถ้ามันอยู่ใน free spin นานใช่ไหมครับมันก็จะคูณไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เนี่ยฮะ scatter เข้าสามตัวเข้า free game แล้วนะครับ นี่คืออัตราการจ่ายมันนะทุกคน อ่ะขออภัยนะอ่ะมากันต่อเลยดีกว่านะครับผม <coughs> อ่ามา เราจะไปที่สามสิบหมุนกันเลยนะทุกคน มาดูกันนะครับผมว่ามันจะแตกให้เราไหมโอ้โหสวยงามไปไงต่อโอ้โห สองเปิดเปิดสองมาเลยนะครับผมเจ็ดเคอ่ะยังไงต่ออ่ะอุ้ย scatter เข้าเป็นที่เรียบร้อยทุกคนหมุนไปสี่หมุนเองโหล อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย เอ้าเฮ้ย เฮ้ยผมงงเลยว่ะทุกคน จู่ๆก็เข้าเฉย อะไรวะ เออ มาเลยสิบเออสิบสองหมุนนะเข้าสามตัวเฉยเลยนะผมงงตอสเลยนะผมโอ้โหตอสยังจะงงตอสอีกนะเออมาจัดไปหนึ่งดอกสวยเอามาอีกไหมเออเอาเอโอ้โหเอข้างหน้าไม่มาไม่งั้นควายยาวแน่ผมบอกเลยของจริง เหลือเก้าหมุนนะครับผมโอ้โหสุดยอดเอา scatter มาต่อไหมเอาจอดจอดโอ้โหมันหนีนะมันหนี ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมันตกลงมาทุกคนคอยดูโอ้ยสี่พัน เออหือ big win มาอีกแล้วนะโอ้โห super mega win ไปเลยนะช็อตนี้เอาเรื่องโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นครับผมโอ้โหดูดิดูมันดิ เล่นแป๊บแป๊บแตกแป๊บแป๊บแตกได้ถอนแล้วนะผมโอ้โห แป๊บแป๊บแตกก็ถอนกันมีสิครับอุ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งสวยจัดนะครับผมเลขสวยเหลือเจ็ดหมุนนะครับ เอายังไงอุ้ย scatter เข้าไหมช็อตนี้ต้องเข้าแล้วต้องเข้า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 โอ้โห เสียตัวเดียวเองนะขาดตัวเดียวเอายังไงตกลงมาไหม scatter โอ้ค้างค้างเอ้ยโอ้โห อ่าไม่มานะครับผมโหถ้ามาสามตัวได้บวกเพิ่มอีกเลยเนี่ยไม่งั้นยาวๆกันเลยนะผมบอกเลยนะ ดูดิ คูณสิบห้าแล้วอ่ะเออคูณสิบห้าคูณสิบหกแล้วนะเออเหลืออีกสามหมุนเท่านั้นนะเราจะจบที่เท่าไหร่เรามาดูกันทุกคน ขอจังๆดอกสุดท้ายจังๆเอ้า A ต่อ K เอ้าสิบอะไรยังไงมาไหมสิบเอ้าโอ้โห เอายังไงดอกสุดท้ายขอจังๆแบบตูมตูมตามตูมตาม อ่ะอ้าวหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม total win สิบสอง free spin นะครับผมโอ้โหจบเท่าไหร่หมื่นสาม อือหือเอาเรื่องนะ ทุกคน เรามาทุนที่หมื่นห้าใช่ไหมเออหมื่นห้าหนึ่งร้อยนะครับผม นะเราลองบวกลบคูณหารก่อนนะฮะหมื่นห้าหนึ่งร้อยนะครับผม แล้วก็สองเก้า โอ้โหกำไรหมื่นสี่ห้าร้อยสองบาทนะทุกคนเอ้า ไอ้เชี่ยเอาเรื่องนะผมมาเพิ่มเป็นเบรกสองสี่ศูนย์เลยนะผมเล่นไปอีกพันแปดพอแล้วนะอ่ะไปเรามาดูกันนะผม ถ้า scatter เข้ามาอีกนี่แบบโคตรโชคช่วยเลยนะจ๊ะอ่า ไป ไป ไปยาวๆ เอายังไงแล้วยังไงเอ้ยข้างบนน่ากลัวนะผม อ่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับโอ้โหโอ้โห โอ้โหดูดอยู่นะเนี่ยดูดอยู่นะเนี่ย เอามาภายในสิบห้าหมุนนี้ยังไงแล้วเต็มจอไปดิ scatter เอายังไงคิว เอามาต่อยาวๆไปดิเอา scatter โอ้โห scatter ไม่ตกเลยนะ เอาไม่เป็นไรเออยังได้อยู่เอาไหลนะเออเอาเออมาเรื่อยๆ อ่ะอ่ะ อ่ะสวย เอายังไงเออเอา กำไรหมื่นหนึ่งพันนะตอนนี้ กำไรหมื่นเดียวพอแล้วนะผมผมเล่นอีก เท่าไหร่ดีอ่าแปดร้อยนี้ให้หมดนะ เรามาดูกันมันจะหมดไหม scatter เข้ามานี่บ้าบอ ขอละครั้ง เอา เอาดีไหลต่อสวยงามเอาจัดไป จัดไปอีกดอกดูว่าจัดไปอีกดอกแล้วนะ อ่ะไปกันเลยดีกว่าไปกันต่อนะ scatter มาแน่นอนนะตอนปากสมพรทุกคนจำไว้ให้ดี ยังไงเออหือสิบเสียดายนะผมอ่ะไป ไป scatter คั่วเข้าไปคั่วเข้าไป โอ้อ่ะ เออเอา ไหลอยู่เฮียไหลขี้เปียกจัดเลยนะ โอเคนะทุกคน แล้วผมก็ขอวันนี้นะ ขอลาไปก่อนนะผมอะวันนี้มาเอากำไรแค่นี้พอแล้วนะ ต่อไปเรื่อยๆนะผม อย่างน้อยนะ เราก็ยังได้ทุนกลับไปกินหนมไปกินน้ำทงน้ำท่อมอยู่ครับผมเข้าใจป่ะพี่บ้าวโอเคนะครับผม ไม่ว่าม้าหรือจะลาหรืออะไรจะเลาสักแค่ไหนนะครับผม สุดท้ายนะ ต้องแพ้สี่คูณร้อยต่อเสมอนะผม เพราะว่าตอดลาไปก่อนแล้วนะครับผม สวีดัสสวัสดี ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวเรามาแจกเครดิตฟรีกันด้วยจ้ะ จุ๊บจุ๊บไว้เจอกันใหม่ทุกคนนะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักนะครับผม ไว้เจอกันวันนี้กำไรเท่านี้ โอเครู้เรื่อง บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ